คุณหมอสกายคะคำถามอะไรที่ถูกถามมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อคนไข้มาทำตาคะ
อืมคำถามแรกที่เจอทุกคนเลยก็คือทำตาสองชั้นแล้วจะโป๊ะจะหลอกจะตาหอยแครงไหม ซึ่งอันเนี้ยหมอว่าขึ้นอยู่กับสไตล์การทำของแต่ละคลินิกและคุณหมอแต่ละท่านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้กำลังกังวลเนี่ยหมอแนะนำให้ดูรีวิวเยอะๆ ซึ่งของสกายคลินิกก็สามารถไปดูที่หน้าเพจของสกายคลินิกก็จะมีรีวิวคนไข้เยอะมากๆ เพราะว่าเราจะทำรีวิวให้เห็นว่าคนไข้ที่มาทำที่คลินิกเราเนี่ยสไตล์ธรรมชาตินะคะ เราก็ไม่ได้เป็นหอยแครงค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้คนไข้คลายกังวลไปได้ค่ะส่วนคำถามที่สองที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือทำตาสองชั้นแล้วบวมกี่วันใช้เวลาพักฟื้นนานไหม โดยทั่วไปการทำตาสองชั้นเนี่ยจะบวมเยอะๆประมาณ สาม วันค่ะ แล้วก็ตัดไหมที่ เจ็ด วันนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาพักฟื้นเนี่ยไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะคำถามที่สามนะคะที่เจอบ่อยๆก็คือทำตาสองชั้นแล้วจะเป็นธรรมชาติเมื่อไหร่นะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะทำตาสองชั้นเนี่ยจะเริ่มเป็นธรรมชาติที่ หนึ่ง เดือนค่ะ แต่ถ้าเกิดถามว่าธรรมชาติที่สุดที่คนจับโป๊ะไม่ได้จริงๆประมาณ สี่ถึงหก เดือนค่ะ แล้วคำถามที่เจอบ่อยๆอีกคำถามหนึ่งก็คือรอยแผลเป็นจากการทำตาสองชั้นจะเห็นชัดไหม ต้องบอกว่าลักษณะรอยแผลเป็นที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นรอยกรีดตามรอยพับชั้นตานะคะ การหายของแผลแต่ละคนเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลนั้นๆด้วย ที่คลินิกเราก็จะใช้เป็นไหมพรีเมียมนะคะ เป็นไหมเส้นเล็กมากๆบางกว่าเส้นผมเพื่อลดโอกาสการเกิดแผลเป็น ส่วนในแต่ละบุคคลเนี่ยในการหายของแผลแต่ละคนที่ไม่เท่ากันหมอก็จะมีเทคนิคในการดูแลแผลนะคะ เพื่อให้รอยแผลเป็นเนี่ยดีที่สุดโดยทั่วไปต้องบอกว่าคนไข้ส่วนใหญ่พึงพอใจกับแผลทำตาสองชั้นที่สกายคลินิกค่ะ